คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ไม่ได้ไปไหนนะวันนี้กำลังนั่งไถทวิตเตอร์เล่นอยู่นะง่วงๆมาเจอคลิปไอ้ผู้พันก๊อฟนะเล่น StarlightPrincess เข้าเอ้า มันเหมือนกันเว้ยดูไปดูมาอยากเล่นนะขอลองจัดเองหน่อยแล้วกันนะบ่ายวันศุกร์แบบนี้นะมา จัดกันหน่อย กับทุน 5,000 บาทนะก็จริงนะเหมือนที่ผู้พันก๊อฟบอกนั่นนะว่าปั่นไปมันก็ไม่ค่อยจ่ายหรอกเกมนี้เอะอะซื้อเลยดีกว่านะมาเดี๋ยวลุงจะลองซื้อนะกับทุน 5,000 บาทกับการเล่นเกมของ Pragmatic เกมนี้นะ เอาตัว 1,000 มันไม่มีปุ่มเทอร์โบมั่งเหรอวะที่คูณลงมาหนักๆ500ใช่ไหมโอเคไป ซื้อทีละ500ก่อน ค่อยเป็นค่อยไป
Free spins. Let's go.
สัก 2,000 พอกำไรอยากได้เท่านี้แหละ ครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ของลุงก็ฝากหน่อยแล้วกันนะเอื้อมมือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส่วนใครอยากสนุกบ่อยๆก็ตามกันไปดูในช่อง X Twitter ได้นะ ทางเข้าไม่ยากหรอกเดี๋ยวแปะไว้ให้ แต่ตอนนี้คำนวณกับตัวคูณอุ๊ยทำไมตัวคูณตัวหนังสือมันสวยจังวะ
Light speed.
มันใช่สาระไหมเนี่ยตอนนี้สาระคือมึงไม่คำนวณเลย เฮ้ยเอาจริง
Speed.
อุ้ยเพิ่งโอ้ย พอมีคำนวณแยกคูณไม่มามาดิเสกมา แหม มันผู้พันบอกแม่งเสกที่ไม่ใช่นักร้องเนี่ยกูกำลังเจออยู่เลยตอนนี้500จ่าย28 บาท เจริญแล้วกู อีกครั้งไป ไม่แปลกหรอกที่จะจ่ายน้อยอ่ะเกมนี้บทเวลาจ่ายเยอะก็แบบ
Free spin.
เยอะแบบไม่มีเหตุมีผลอ่ะแต่ถ้าบทไม่จ่ายก็แน่น่ะ28 บาท มึงดูกันเองแล้วกัน15 สปิน
Let's go. So bright.
ครับคำนวณมาคูณ5ตั้งไว้ละ อุ้ยเขียวเต็มจอ ครับคูณ5มาเก็บมาก่อนเพิ่งจะมีคูณสะสมตั้งไวเว้ย แม่คูณมีไหมดอกนี้คูณไม่มี เฮ้ยอย่ายืนนิ่ง ถ้าทรงนี้แม่งคูณไม่มา ตรงนี้คูณไม่มามาอยากได้ เฮ้ยอยากได้ตัวคูณ แม่งเอ้ยไม่มา โอ้โห จืดเลย25ชุดนี้คูณมาเธอ แม่งขยับดิ โอ้โห150โอ้โห มึงแม่งถ้าคูณ5มาหน่อยคือแยกย้ายกันเติบโตเลยนะเว้ยนั่น โอ้โหยืนนิ่งไปในโง่เลยชิบหายเลยแต่ไอ้โง่ไม่ใช่ไอ้ตัวองค์หญิงอ่ะเป็นกูนี่แหละโอ้โหยืนนั่งหน้าโง่เลย แม่ง158คูณ5ไป 500-600เนี่ยคูณมาดอกนี้แม่งจะขนาดนั้นไหม
Cosmic Riches.
เอาเว้ย คำนวณมา
Magnificent.
ดูดิ กับตัวคูณอ่ะ6 บาท
Stardust Magic.
โอ้
Celestial Bliss.
อยากจะด่ามันจังเลยหงุดหงิดว่ะเจอแบบนี้6หมุนไป ลุ้นกันต่อ หนึ่งอย่าง แหมมาเต็มไหมเต็มไหมอ่ะคูณลงมา ลงมาอีกสีฟ้าลงมา ไม่ถึงเว้ยคูณ11คูณ10 32 3หมุน
Celestial Bliss.
อุ้ยสีม่วงมาเว้ยตัวคูณติดมาด้วย
Stardust Magic.
เอ้ยลงมาอีกโอ้โหน้อยไปหน่อยนึงแหมคูณ15ตัวคำนวณน่าจะมาได้ดีกว่านี้นะ มันดีมันดี มันดีดอกนี้มีทั้งคำนวณมีทั้งคูณนะ150นะ พอจ่ายก็เริ่มมันน่ะลุงอ่ะพอไม่จ่ายก็ด่าอยู่นั่นแหละปั๊บคูณ3คูณ2แม่งไม่ติดเลย โอ้ยดอกนี้มาเว้ย เสียดายไอ้100 กว่านั้นไม่มาพร้อมตัวคูณเว้ยเสียดายจริงๆนะ ไอ้ผู้พันมันเล่น 20,000 30,000 เรา 5,000 พอ
Congratulations!
สบายใจหน่อยถ้าผิดพลาดมาอย่างน้อยเอาเหอะคนที่ ฝันร้ายกว่าคือไอ้คนที่แพ้เยอะกว่าหรอวะ แต่เขาอาจจะมีทุนเยอะกว่าก็ได้นะเรานี่ไปขนาดนี้ก็รู้สึกจะเสียดายนะไปขยับซื้อเบ็ด10กันบ้าง 1,000 บาท เห็นกำลังมาอยู่ขอเพิ่มหน่อยแล้วกัน
Let's go.
สองคลิปก่อนหน้านี้ลงใน X Twitter นะตามไปดูไปส่องกันมั่งจะได้กดติดตามกัน
Star Power.
อึ๊บ คูณเยอะแม่งคำนวณเอาอีกแล้ว
Cosmic Riches.
Comet Blast.
ไม่เห็นคำนวณเลยอ่ะ
So bright.
มาแล้วคำนวณแรก มาแล้วเหมือนจะสวย อยากไปต่ออีกนิดนึงแม่งจบไว อึ๊บมาคูณ4มา
Magnificent.
เบาไปอีกโอ้โห เวลามีคำนวณมาพร้อมตัวคูณนี่ แอบหวังจะเยอะสักหน่อย ปั๊บมา10เว้ย
Nice.
รอบเดียวนี่นะ ลงมาสีแดง สีแดงโอ้โหตัวคูณมาดิ ตัวคูณ ขอ ไม่ลงมึงดูดิโหมันน่าเจ็บใจทุกทีเลย แม่งเอ้ยคราวนี้ตัวคูณไม่มีอีกอะดิ
Congratulations.
โอ้โหเดาใจมันยากมากเลยนะไม่รู้มันจะออกทางไหนออกประตูไหนนะ ครั้งอีกครั้ง
Free spins.
Free spin 15หมุนตอนแรกคิดว่าแม่งจะเข้าง่ายๆนะแอบยากตรงที่มาไม่สามัคคีกันเลย ปั๊บคูณมาอุ้ยคำนวณกับคูณไว เอ้ยดอกนี้สวยลงอีกตัวดิตัวคูณอ่ะ เอามาก่อนคูณ3 500ขั้นต่ำนะรอบนี้ ปั๊บแหมไม่ติด มาคำนวณมา พอคำนวณมาดีๆอันนี้คูณกูไม่มาเฉยนั่น นั่น นั่น คูณมาเอ้ยคูณมาเว้ยโหเอาดิดอกนี้สวยแล้วคูณ5แล้ว
Divine.
เอามาก่อน200กว่า มันต้องแบบนี้ดิระหว่างทางมาเอาหมดให้มันติดคำนวณมานี่ เอาหมดเอาหมดให้มันติดมาก่อน257ขยับต่อ ครับ กูเวลามันไม่ขยับไม่ค่อยลุ้นว่ะ ชอบลุ้นให้มันขยับตัวคูณก่อนนี่
Lightspeed.
ขยับแล้วคูณ3ติดไหมโอ้ยดอกนี้ไอ้ไฟสีแดงติดไหมไฟโอ้ยไฟสีแดงไม่ขาดอันเดียว แม่เกือบจะถึง คูณมาไม่ติดคำนวณคูณมาอีกรอบนึงไม่ติดคำนวณ แหมโอ้โหเต็มกระดานสวยจัดแม่งคูณไปไหนก่อน
Stardust magic.
เสียดายเสียดาย
Stardust magic.
เสียดายดูดิไม่มา หนึ่งหมุน คำนวณโอ้โหไม่มีอะไรเลยช่วงท้าย
Congratulations.
แม่ง442รอบจ่ายยังไม่ถึงพันรวมกันเอาต่อเอาต่อมันดีซื้อ 1,000 เนี่ยมันดีต้องมีสักไม้เป็นของเราเว้ย
Free spins. Let's go. To the Stars.
โอ้พระเจ้าเงียบหมด มาแล้วครั้งแรก
Lightspeed.
อุ้ยคูณลงระหว่างทางสวย11มาด้วย คูณมาเยอะแบบนี้สวยว่ะ มากันก่อนเอาดิระหว่างทางมีไหมระหว่างทาง อย่าง มาแล้วคูณปุ๊บ
Stardust Magic.
ติดมาอยู่เอาเว้ย
Blast. Cool.
แหมคูณเยอะว่ะรอบนี้คูณเยอะว่ะจังหวะดีๆมาหน่อยนึงน่าจะรอดขอจังหวะดีๆหน่อยนึงอีก9หมุน สวยๆนะมึงลงมาสวยๆนะ ปึ๊บแหมไม่ติด ไม่มีคำไม่มีตัวคูณ
Stardust Magic.
คูณลงมาละ ไม่มีคำนวณ ไม่มี2อย่าง4หมุน
So bright.
คูณมาแล้วคำนวณมาไหมคำนวณอุ้ยดวงจันทร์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 มาอุ้ยดอกนี้เอาแล้วมึงบันเทิงแล้ว บันเทิงแล้วคูณ20 610 บาทเอามาหน่อยนึงกลับมาก่อน ให้กูได้มั่งเหอะ2หมุนสุดท้าย เฮ้คูณลงมาต่อดิ
Star Kiss.
ไอ้คูณลงมาคำนวณติดไหมคำนวณมาด้วยจ้าเอาดิ แม่ได้รอบเดียวยิบหาย26มาลุ้นหมุนสุดท้ายกันอีกอ่ะกลับมาหน่อยนึงเว้ย
Cool.
กลับมาหน่อยนึงละ กลับมา
So bright.
คูณลงมารอบสุดท้ายยังคำนวณติดอยู่โอดไม่สวยเลยว่ะ
Cool.
ตำแหน่งแม่งเรียงไม่สวยนะมากระจัดกระจายเกินอุ้ยรอบนี้คูณ28เยอะ1,431อ่ะกลับมาตามอยู่1,200มันต้องซื้อแบบขยับเว้ยขยับหน่อยหนึ่ง2,000ซื้อแบบขยับเลยไป ขอรอบนี้มาให้สวยๆงามๆมาเลยนะจบงานไปหนูจบงานนะรอบนี้
Let's go. Star Kiss.
ปั๊บรอบแรกคำนวณมาเลยไม่ติด ไม่ติด ไม่มีตัวคูณกูก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะแต่ว่า คูณมาแล้วปึ๊บ คูณ6สวยลูกเอาต่อสีเหลืองมาต่อสีเขียวนั่นเต็มอยู่ สีเขียวมาต่อสีแดงเต็มอยู่นั่น แหมมันกระจายเกิน258
Celestial Bliss.
คูณลงมาด้วยคูณ2โอ้โหสีม่วงลงมาลูก
Comet Blast.
สีม่วงสีม่วงแม่งไม่ติดสีม่วงมาเพิ่มวะคูณ11คูณ14คูณอย่างเยอะ
Stardust Magic.
คูณอีกรอบนึงคำนวณแม่งไม่มีคำนวณ คำนวณมาจ้าคูณเพิ่มมา16คูณ 16เอามาก่อน
Glorious.
รวมกันไป 1,000 ก่อนลูก ไม่ติด มาคำนวณมาคูณลงไหมระหว่างทาง ไม่มาคูณมาแล้วปั๊บคำนวณไม่มี เฮียลุ้นอ่ะเอ้ยคูณมาคำนวณมีไหมไม่มีโอ้โห แม่งคำนวณมานะมึงรอบนี้ขอคำนวณก่อน โอ้โห แม่งเอ้ย 2,000 จ่าย815 บาทเอาอีกแล้ว กูไม่ลดอยู่แล้ว อีกรอบหนึ่ง เกมมีตั้งเยอะไม่ดูมาดูเขาตัวนี้นะไม่รู้จะรอดไม่รอดดูอีกครั้งหนึ่งไป ก็ดีเดียวคือทุนไม่เยอะรอบนี้เข้ามาไป ขยับต่อไอ้หนู ไหลแหมคูณลงมาละ รอบนี้ต้องมาแล้วแหละคูณลงมาอีก ไม่ติด ไปไหนโอ้ยคูณ5มารออยู่ตัวหนึ่ง คูณ5มารออยู่ตัวหนึ่งนั่น ไม่ได้ไหลมาหน่อยหนึ่ง145อึ๊บ คูณ2คูณ7ใส่มา แหมเบาไปนิดนึงไม่นิดแต่เบาเยอะเลยแบบนี้ คูณมาคำนวณติดมาอยู่เอาไว้สีเหลืองมาไหมสีเหลืองติดมาอยู่สีเขียวเขียว เขียวเขียวติดมาอยู่สีอะไรมั่งก่อนกระจายจังเลย ดวงจันทร์เสี้ยวแห่งจันทร์เสี้ยวไม่ติดคูณ9อาศัยมาอีก351ใส่มาทีละนิดแล้วตอนนี้ อีก7หมุนได้ลุ้นอยู่ผาง คูณระหว่างทางไม่มา เหลืองมาอยู่ไป
Lightspeed.
อุ้ยคูณระหว่างทางมาเว้ย
Sweet.
สี่หมุนคูณมาหน่อยอย่าเอ้ยอย่านิ่งคูณต้องมาแล้วแหละชุดนี้เอ้ยคูณ2มาสวยเอาดิ 2,000 กว่ารอดแล้วกูเอาดิเอาดิ รอดแล้วกู2899เซนเซชันต้องมีสักไม้ต้องมีสักไม้ เอ้ยชื่นใจไปอุ้ยคูณอีกรอบนึงแค่คำนวณไม่ติดเสียดายคูณเอาอีกรอบนึงรอดอีกรอบนึง รอดอีกรอบหนึ่งกำไรมาเลยลูกแบบนี้เอาอีก 3,000 รอดไป มันต้องแบบนี้ดิเวลามาเอ้ย ดูไว้ผู้พันดูไว้ อีกสักชุดไหมระหว่างทางมาไหมระหว่างทางแม่ระหว่างทางคูณมา อีกรอบหนึ่งจ้าอีกรอบหนึ่งมากันต่อเลย เล็กๆน้อยๆเอาหมดคูณ23 115 บาท 2,470 บาทไม่ไปต่อกูไปหาเกมอื่นเล่นเถอะ มานิดมาหน่อยลอกเขาสบายใจแล้วอ่ะ500ไป bet 5ทิ้งทวนจบ ไปทิ้งทวนทิ้งทวนขอกำไรออกไป 2,000 ให้มันรู้30 บาทกูไม่ได้นะ ดีไม่ดีอาจจะมีเพิ่มเว้ย
Let's go.
โอ้นั่งดูของผู้พันเล่นนะเกือบ 2-3 หมื่นมั้งไม่ได้เลยนะแต่พูดถึงเกมนี้จังหวะกับดวงล้วนๆด้วยมากกว่านะแต่ก็ถูกของผู้พันบอกว่าเวลาเล่นก็ไม่ต้องไปปั่นหรอกเกมนี้ปั่นไปก็มีแต่
To the stars.
ช่วยไปลดมากกว่านะลดทุนน่ะ เป็นไปได้มาถึงก็ซื้อกันเลยไปวัดกันข้างใน ดวงดีจังหวะดีก็ได้ไปนะถ้าใส่ไปกับ Lucky Time เนี่ยน่าดูกว่าอีก นะ
Stardust Magic.
อ่ะ ไหลมา ดู เรื่อยๆลูก
Celestial Bliss.
จบแล้วล่ะ
Comet Blast.
เกิน30แล้วอุ้ยดอกนี้ผลแต่30แล้ว คูณ8มา13 182มาลุ้นกันว่าจะเกิน500ไหมชุดนี้ ลุ้นกันว่าเกิน500ไหม182 ป๊าบ ป๊าบมา หนึ่งหมุน182จะเกินไหม182จะเกินไหมระหว่างทางมีตัวคูณไหม ถ้ามีก็รอดอ่ะถ้ามีก็รอดมาตอนจบเฉยตัวคูณกู
Congratulations.
ไม่รอดนะ 2,180 บาทกับ รอบนี้นะถือว่ามาลองเล่นตามดูก็เรียบร้อยไม่มีปัญหานะเอาเป็นว่าใครถ้าดูแล้วชอบคลิปนี้หรือว่าอยากจะมีกลุ่มแบบนี้มาดูกันว่าเอ้ยผู้พันเล่นอะไรลุงเล่นอะไรก็คอมเมนต์แรกนะลุงปักไว้ให้แล้วกันนะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยอีกอย่างนะโอเควันนี้ไปละบ๊ายบาย